เปิดบ้านหนูแหม่มสุริวิภาหลังคืนดีน้องสาวไม่พูดถึงตังค์50 ล้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบ นั่นคือหนูแหม่มสุริวิภากุลตังวัฒนาปัจจุบันอายุ 55 ปี เกิดเมื่อวันที่ 20 เมษายน พศ 2510 ที่จังหวัดสกลนคร มีชื่อแต่แรกเกิดว่าแมรี่ต่อมาบิดาเปลี่ยนชื่อเธอเป็นสุริวิภา เมื่ออยู่ชั้นประถมศึกษาเธอเป็นบุตรคนโตจากทั้งหมด 3 คน บิดารับราชการส่วนมารดาเป็นแม่บ้านมีจุไรวัน อิลส์เป็นมารดาบุญธรรม ทั้งนี้ทางด้านชีวิตรัก หนูแหม่มได้สมรสกับนายโรเบิร์ต คุณพิพัฒน์เมื่อปีพุทธศักราช 2540 โดยไม่มีทายาทด้วยกัน แต่มีบุตรบุญธรรมเป็นบุตรแม่บ้านที่สนิทมากๆ โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านของหนูแหม่มที่ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆทีเดียว โดยบ้านหนูแหม่มบ๊อบบี้โรเบิร์ตเป็นบ้าน2ชั้นขนาดใหญ่เนื้อที่กว้างขวางอยู่อาศัยมานานประมาณ 15 ปี บรรยากาศของบ้านก็มีความอบอุ่น น่าอยู่รายล้อมด้วยต้นไม้ร่มรื่นบริเวณหน้าบ้านมีมุมโต๊ะปิงปอง มุมเก็บของออกกำลังกายและรถแสนรักของบ๊อบบี้ที่ซื้อด้วยตัวเองตั้งแต่สมัยเรียนที่อเมริกาพร้อมทั้งเล่าว่ามีคนมาขอซื้อ 10 ล้านก็ไม่ยอมขาย นอกจากนั้นรอบบ้านยังมีสระว่ายน้ำขนาดกำลังดี ที่ปรับให้ความเหมาะสมกับการใช้งานและฮวงจุ้ย ต้นตะลิงปลิงสุดโปรดของหนูแหม่มและเรือนแคคตัสที่มีอยู่มากมายหลายสายพันธุ์ด้วยก่อนหน้านี้หนูแหม่มเองได้มีโอกาสออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องชีวิตตัวเองที่เคยผ่านพ้นเรื่องราวที่มีภาระกว่า 50 ล้าน แต่ไม่บอกใครเลย โดยใช้เวลาปลดภาระไปก็ประมาณ 10 ปี โดยเธอบอกว่าจะไปเล่าให้คนอื่นเขาฟังทำไมชีวิตของเราไม่ได้อยากเล่าให้คนอื่นฟังทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ได้สร้างความบันเทิงให้ใคร มันก็ไม่น่าเล่า จนวันหนึ่งเราเดินออกมาจากจุดนั้นแล้วเราสบายแล้ว ถ้าคนถามก็จะเล่าใช้เวลาเป็น 10 ปีรับงานเยอะๆ ขณะที่ยังยิ้มแย้มอารมณ์ดีเราก็ต้องแยกให้ออกเวลาไปเจอคนอื่น จริงๆ มันไม่ใช่ความทุกข์มันเป็นบททดสอบครอบครัวเรา เราให้กำลังใจกันมากพอไม่ต้องเอาความทุกข์ออกมาให้ใครฟัง นอกจากนี้เธอเองได้มีโอกาสหวนกลับมาเจอกันกับน้องสาวสุดรักอย่างแหม่มคัทลียาที่ไม่ได้ร่วมงานกันนานจนบุตรโตหมดแล้ว โดยเธอเผยว่าทุกคนอาจจะอยากถามว่าเราต้องเคลียร์อะไรต้องปรับอะไรกันไหมแต่สำหรับพี่พี่คิดว่าปัจจุบันนี้น้องๆก็โตขึ้นทุกวันน้องอ่านหนังสือได้อาจจะเสิร์ฟสื่อโดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ เราก็เลยมองว่าอะไรที่เรามองข้ามไปได้ก็ให้มันข้ามไปดีกว่า เพราะไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นว่าปัญหาที่มันเกิดมันจะเป็นปัญหาใหม่สำหรับล้านส่วนความรู้สึกของพี่หนูแหม่มตอนนี้จริงๆมันก็โล่งตั้งแต่วันนั้นแล้วนะ เรียกได้ว่าแฮปปี้มาก ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ